โอ้เรือจมเรียบร้อยเริ่มใหม่โอ้
โอ้ fuck เฮ้ยเจม เรือคนว่ะเจม ไปเปล่า
แท่งไงของมันมีแท่งเดียวแต่เรายิงไม่โดน
หรอ
เย้ศัตรูอยู่ดีดิ
นี่ทำไมต้องอ่านข้อความแชทตลอดอ่ะกูกดผิดเองอ่ะ
สองกล้องดิ มีคนปะ
มีเรือเก่งด้วยเรือเทพ
เฮ้ย เอ้ยเราจริงๆเราจอดอ้อมอ้อมเขาแล้วเราไปตีมก็ได้นะเว้ย
เฮีย เออเนี่ยนั่นน่ะเดี๋ยวไป แล้วยิงแม่งให้เละเลยเฮีย
มามากูพร้อมมาสมอลงแล้ว
รอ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 
ระยะถ้าได้แล้วบอกด้วย
เฮ้ยโอ้ยเจมไอเจมของเต็มเลย
เอาเอาไงเอาเลย
เอาเลยเจมเอาลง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 
ยิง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 
ไอสัตว์เป้าเป้านิ่งเอ้า
โอ้ยยิงไม่โดน เอาดิ ยิงปี ไอ้เหี้ย เอาดิ จม จม จมดิ
ไอ้ที่ไปยิงจะไปกด กระสุนหมดกระสุนหมด
เติมเติมข้างล่างเลยข้างล่างเลยเพื่อน เฮ้ยคนเฮ้ยคนบอกวะ
คน
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คนหมูหมู
ไม่รู้ ขยี้ขยี้ขยี้แรก
ไอ้ไอ้มันกระสุนหมดเหมือนกันเติมกัน
เอ้ยเอ้ยตกแล้ว
เฮ้ยมันพูดอะไรอ่ะมันพูดอะไรอ่ะมันพูดอะไรอ่ะมันบอกเฮลมีเฮลมีอะไรอ่ะกูไม่สน
ไอ้สมบัติอยู่
ยิงยิงรู้รู้รู้ระวังคุณนะ
มึงอะมึงกดไอ้เหี้ย ขยี้มัน
เอาดีขยี้อยู่จากขยี้ไอไอแหลก
ไอ้เจมส์
เรียบร้อย
ไอ้เจมส์สมบัติอยู่ข้างบน
เรียบร้อย
อุ้ยไอ้เจมส์ไอ้เจมส์สมบัติอยู่ข้างบน
เรียบร้อยเรียบร้อย
มึงตามกูมามึงตามกูมา
ตามแล้วตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงไอ้เจมส์สมบัติเต็มเลย
ไหนไหนไหนมึงอยู่ไหนเนี่ยนุ เอ้ยแล้วคนไปไหนวะ เฮ้ยเอาเอาสมบัติก่อนเอาสมบัติก่อน
ไปไปไปเจมส์โดโด
เหี้ย
สมบัติอยู่ข้างบนเต็มเลย สมบัติอยู่ข้างบนเต็มเลย
เอาเอากล่องเอากล่องเอากล่องแพงๆอ่ะกล่องที่มีไฟเพื่อนเอาไปเลยเดี๋ยวเราเอาไปขาย เสร็จกู
ไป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 
นี่นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไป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 
อุ้ยโดดโดดโดดเนี่ย
กบฏนะถ้าแม่กบฏนะ เฮ้ยเสียงเฮียอะไรไอ้เจมส์
ไม่รู้อ่ะกูยังไม่ได้ยินเสียงเฮียอะไรเลย เฮ้ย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 รู้
คนคนมาเหรอ
คนมามาเร็ว
เออเออเออ
ไปเลยเอาเรือเอาเรือเอา เอาเรือไปเรือไป ไอ้มันด่ามันด่ากูมันด่ากูหรือเปล่าไม่รู้เร็ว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 ไปเร็วไปเร็วไป
เดี๋ยวรีบมา
เอา เออไปเลยไปเลยกำลังกำลังกำลังไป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 เฮียมีคนมามีคนมา
ของของของมาหมดยังของมาหมดของมาหมดยัง
ไม่หมดไม่หมดไม่หมดเหลือเหลือชิ้นเล็กเหลือชิ้นเล็กแต่แค่นี้พอแล้วแค่นี้พอแล้วไปเถอะไปเถอะ
ไอ้เว้ยมันไปอ่ะ
ไปเลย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 เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันใช้นางเงือก ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเราโดนปล้น
เฮ้ยมันมาปะวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันใช้นางเงือกขึ้นมา ทำไมเสียงมันสะท้อนวะนุเสียงมึงอะ
ไม่รู้เสียงมึงอ่ะมาถอนมึงอ่ะ เฮ้ย
อุ้ยนี่ไงเหี้ยไปออกออกออกเอา เพื่อนเพื่อนเพื่อน นุสมอเรือสมอเรือ
เจมส์ชิบหายละ เอ้า ไอ้เลยยังไม่เรือ
เอ้ามันยิงยิง เอ้ามันยิงเราทำไมอ่ะภาคเดียวกัน ไอ้นุแม่งมันยิงเรือเราเฉยเลย
คนเหรอ
ฝั่งเดียวกันมันเอามันเอาระเบิดปาใส่เราไอ้เหี้ยนี่
เอาเหรอ
เออเออ นูเรือเรือเรือนูเรือเรือท่วมเรือท่วมน้ำท่วมน้ำท่วม
ชิบหายละ ไอ้โดนนิดเดียวทำไมมันท่วมจังวะ
อีเหี้ย
ไอ้เจมส์บวชดิ
เออเดี๋ยววอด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 ซ่อมเรือก่อนซ่อมเรือก่อน มากด อี เอส ซี แล้วก็ไปตรงลูกเรือของฉันนะเห็นเปล่าแล้วแล้วไปชื่อมันอ่ะแล้วก็กดเนี่ยมันจะมีให้โหวตอยู่
เอาแล้ว อ่ะ อ่ะ เออโดนแล้ว
เออโดนแล้ว เหี้ย หมามั่วนะมึงเนี่ย เรียบร้อย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย
ได้ปะเฮ้ย
เฮ้ยขายได้
เฮ้ยไอ้เจมส์รวยแล้ว
เฮ้ยขายได้ไปเอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย
เรารวยแล้ว เรารวยแล้ว
ตรงบ้านใหญ่เลยบ้านใหญ่เลย ขายได้แล้วสัตว์
กูรวยแล้วกูรวยแล้ว
เอาเลยเพื่อนเอาเลยกองใหญ่ๆมาถ้าถ้ามันลองลองดู เอ็น พี ซี หลายๆตัวเผื่อมันรับซื้อ
ไหนวะ
นึกว่าไปดินึกว่าไปดิ ลงเตรียมอ่ะ เฮ้ยทำไมเสียงดนตรีมันดังๆ เฮ้ยกูขอไปดูเรือก่อนนะ
เฮ้ยอ๋อไอเรือนั่นมา ไอเรือเพลิงนรก
เออที่เราโดนแย่งอ่ะเฮ้ยมาหาเราไอ้นู้นมาหาเราไอ้เหี้ยเรือจะจมไหมเนี่ย
ฮะ
เพื่อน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 เอาไปขายก่อนเพื่อนเอาไปขายก่อน
ขายที่ไหนอะข้างๆโรงเตรียม
เฮ้ยมันมามันมาไอ้เหี้ยมันมาเฮ้ยมันเปิดเปิดไอ้เหี้ยไป
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้บนไฟ
ขึ้นเรือ
ไอ้เจมส์ขายไหนอะ
ขึ้นเรือ
ข้างๆโรงเตรียมไหนวะไอ้เหี้ยไม่หาโรงเตรียมไม่เจอ
ไม่รู้ไม่รู้เราดีก่อน
เอ้ยยังไงเจมส์เดี๋ยวกูไปช่วยก่อนวะ
ช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อนเอาเอาหีบวางไว้
เออ
กูจะตายกูจะตาย
เอ้ยเพื่อนมันขึ้นไปบนเรือมันอะ
อ๋อกูตายดูกูตายช่วยชุบหน่อย
ไอ้เจมส์กำลังไป
เรือจะจมมีเหี้ยเรือไม่ เหี้ยเอ้ยเพื่อนเราตายเอ้ยชื่อเกม
ไปดิ
ชื่อเกมเหมือนกันเพื่อนชื่อเกมนุเข้ามา เพื่อนชื่อเกมกูจะรู้อ่ะ
โอ้ยกูมันยิงโหดจังวะ โอ้ย โอ้ย
โนไอเกมมันทักมาไอไอเกมทักมาบอกกูว่ามันเล่นเกมนี้ไม่เป็นมันเลยไม่มันมันเลยไม่เล่น
โอ้ย รอ
นูเรือเราจะจมแล้วเร็วๆ
ได้มึงมีเพื่อนอยู่
ช่วยอยู่ช่วยกันอยู่ ไอ้เหี้ยมันยิงฟรีมันยิงฟรี ไอสัตว์ยิงฟรีเลยนะมึงเอาเรือจะจมนูเรือจมเรือจะจม
เล่นไป โอ้ย เล่นไป โอ้ยเยอะมาก
ไอ้เหี้ยเรือจมไม่ทันเรือจมแล้วไอ้เหี้ยกูกูไม่ไหวแล้วกูไม่ช่วยแล้ว ไม่ไหวเรือจมนุ้ยอย่าตายก็พออย่าตายก็พอ
ไม่ตายไม่ตาย
เพื่อนมันช่วยกูยังไงเนี่ย โอ้ยเหี้ยมีฉลามกัดกูด้วย โอเค
เจมไอเจมกูอยู่หลังเรือมันเห็นปะ
กูตายแล้วเพื่อนกูตายแล้ว
ตายตายตาย
เพื่อนเอ้ยกูเกิดกูน่าไม่เจอมึงแล้วเพื่อนจบเลย
เจอเจอ
ไอ้เชี่ยโดนไอ้เหี้ยเจอคน คนมายิงกูเหี้ยจังไรเนี่ย แต่เดี๋ยวไหนวะ โอ้โหกูบอกเลยเพื่อนอยู่คนละโยชน์เลยกูไปอยู่เกาะล้านกูไปอยู่เกาะล้าน
โอ้ย
กูอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเลย มีงูด้วยไม่ได้โดดเดี่ยวอ่ะมีงูด้วย ไหนงูวะ
หายกูไม่มี หายละ
โน้มันมีโนโน
เอ้าไอ้เหี้ยมันตีกูทำเหี้ยอะไรวะ
โนมึงคิดว่า คนเอ้ยมันโดนลุมมันโดนลุมมันโดนลุม
หลุมจากเราด้วยหลุมจากเราด้วย
เอ้ย
สะสะสะใน สะใน
โนข้างหน้าข้างหน้า กูเลี้ยวเลี้ยวกูเลี้ยวขวานะกูเลี้ยวขวานะ
เออ
จะเบียดนะจะเบียดนะแรงปะทะจะมา
ฮะไอ้เจมไอ้เจม
แรงปะทะจะมากูเลี้ยวอยู่เลี้ยวขวาอยู่กูพยายาม
ไอ้เจม มึงพาเรามาตาย
ชนไหมชนไหม กูชนสวย ยิงไอ้กูอุดรวย
อือ
ยิงเลย กูรูดกูอยู่กูอยู่
เออ เออ
สวยเพื่อนสวย
เออ
สวยตักน้ำก่อน ทำเฮียอะไรกูไว้ มึงทำเฮียอะไรกูไว้ มึงทำเฮียอะไรกูไว้
เอาไปแดก
ทำเฮียอะไรกูไว้
อุ้ยไอ้เจมส์
โอ้ยเฮียโอ้ยเฮียเฮียเฮีย
คน อุ้ยเออ
คนเหรอ กูซ่อมเรือก่อนนุ๊กซ่อมเรือใต้เรือก่อน เรือไม่
เฮ้ยไอ้เจ๊เจมส์ข้างหน้าก็มีคนไอ้เหี้ย
ยาวยาว
ไอ้สัตว์เอาแล้วไง
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนเราต้องหนีก่อน
เฮ้ยแต่เรือมันเล็กอะเอาไงดีวะเราจะไปทำเราจะไปลุยกันก่อนดีวะ
ไอ้เหี้ย ไอ้ ออกก่อนเพื่อนหนีก่อนหลบก่อนหลบก่อน ตอนนี้กูบาดเจ็บบาดเจ็บ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูกูทัก
โอ้เรือเล็กเรือเล็กว่าเรือเดียวเรือเดียว
กูทักทายกูทักทาย โดนไหมโดนไหมโดนไหม ไม่โดน
อุ้ยถึงนิดเดียว เฮ้ยเฮ้ยมันมามันมามันมาเรือเรือผีมาเรือผีมาพร้อมพร้อมพร้อมแรงปะทะ รู้สึกว่าน่าจะชนอีกรอบนึงว่ะจะจะเบียดกันอีกรอบนึง แต่เรือแม่งชนอย่างวะ
โอ้ไม่ถึงว่ะ
ไม่ถึงเพื่อน พลิกเรือว่ะ มาแล้วโดนตีขึ้นแล้วพร้อมกูเลี้ยวซ้ายซ้ายยาวซ้ายยาวไปแล้วตามเลย
พร้อมหรือยังลูกเรือของฉัน ออกซ้ายเลยออกซ้ายเลย
พร้อมพร้อมพร้อม พร้อม
ตรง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  โอ้ยดูมันยิงดิ เชี่ยอิมบอร์ดล็อกเป้า
ล็อกดิรออะไรอ่ะเรือใหญ่อ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยกับโดน
แต่กาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไอ้เชี่ยไอ้เจมเจมเราเรามุมเรามุมนรกเลย
ไอ้พร้อมพร้อม อุ้ยอุ้ยเพื่อนเพื่อน
ชนแน่ ชนแน่งานนี้
ขวาซ้ายนะกูไปซ้ายนะกูไปซ้ายกูไปซ้าย
เออได้หมดได้หมดจังหวะเนี้ย
ชน เอาดิ ยิง ยิงเลยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูซ่อมซ่อมเรือให้เดี๋ยวกูซ่อมเรือให้ โอ้เรือรั่วเรือรั่วไอ้เหี้ยเรือรั่ว โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรกันเนี่ยทำไอ้เหี้ยอะไรวะทำไอ้เหี้ยอะไรกันเนี่ย
วางไฟไปเต็มจะเต็มเต็มเต็ม
โนโนช่วยข้างล่างหน่อยตักน้ำให้หน่อย
เออ เออตั้งอยู่ตั้งอยู่ เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งมาอีกแล้วเอ้ยคนมา
โอ้ย โอ้ยเหี้ย
ไอ้เจมกูโดนไอ้เหี้ยแม่งมาเมื่อไหร่วะไอ้เหี้ย
โอ้ย โอ้ เออเออ เรือจะจมไอ้เหี้ยเรือเราจะจมไอ้เวรเลย
สัตว์เอ้ยกำลังกูมาเลย
ไอ้เหี้ยเรือเรากำลังจม
กูมอบมอบวิญญาณโดนเลยจังหวะเนี้ย
เว้ย
ไอ้เหี้ยแม่งมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไอ้สัส ไอ้เหี้ยกูหาคนไม่เจอ
มาฟันกูดอก เรือ ไอ้เนี่ยมันมันมันต่อสมองเรือเรา
เฮ้ย เฮ้ยมีคนมามีคนมา
ดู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 เอาสมองขึ้นเอาสมองขึ้นก่อน เอาลงไปเอาลงโอ้ยกูตายไอ้เหี้ยกูตายดู กูเดี๋ยวกูเกิดเองนะเดี๋ยวกูเกิดเองนะ เออเออกูจะบ้า โอ้ยเหี้ยเฮ้ยเพื่อนก็ตายคุย มึงเติมอะไรเนี่ยทำไมมึงไวจังวะ เพื่อนแม่งเกิดไวกว่ากูอีก กูตายปะ
อุ้ยมันยิงกู
กูตายปะ
ตายตายมัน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 ตายเกิดเกิดมาเกิดมาเกิดมา
กูไปแล้วนะกูเกิดแล้ว ต้องรีบเอาอะรีบชิ่งว่ะเพื่อน มาแล้วตอนนี้เรากำลังเอียงอุ้ยโอ้โห
เฮ้ยโอ้โหมันยิงอะไรมาเนาะ โอ้โหมันยิงเฮียอะไรมาโอ้โห
เฮียอะไรนะ เฮียอะไรนะ
หูเหรอ
โอ้โห
หูปะ หู
อีบูอีบูเออบูอีบูอีบู
หู
เราออกซ้ายนะเราออกซ้ายนะพร้อมยิงนะ
เออเอาซ้ายเอาซ้ายถ้ามึงเอาท่าเอา
ไอ้ขวาขวาเพื่อนพี่
เฉย
ขวาขวาออกขวา พร้อมยิงพร้อมยิงพร้อมยิง
มันเป็นลูกกระสุนลูกกระจาย
โอ้ไม่ถึงไม่ถึงว่ะ
เออกระสุนไม่ถึง
ลูกเดียวเดี๋ยวเพื่อนลูกเดียวลูกเดียว
ไอสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮียน้ำพี่น้ำช่วยน้ำช่วย
เอ้ยไม่โดน เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยกูกด F อีกแล้ว
โนโนมากระสุนที่กูเนี่ยมา
แต่เราไม่มีระเบิดมือเลยไอ้เหี้ย
พร้อม พร้อม กูมีกูมี เดี๋ยวกูต้องปาวะ ถึงปะวะ ผมไม่ถึงวะนุระเบิดมือไม่ถึง ยิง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  โอ้ยเหี้ยเรือเราโดน ไอ้เพื่อนเราไปเรือเอาความแรงแล้ว นุนุเดี๋ยวกูนุยิงไปเดี๋ยวกูดูอุ้ยเหี้ย
โอ้ยโอ้ย
เรือโจเรือรั่วเรือรั่ว เรือรั่วสามรูสามรู
กูกูเอาเรือเรือนี้ก่อนเดี๋ยวกูเรือนี้ก่อน
อุ้ยไอ้เหี้ยเรือตายเรือตาย นุตักน้ำให้หน่อยนุตักน้ำให้หน่อย
ตักอยู่ตักอยู่ตักอยู่
สวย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 กูดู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 
ไอ้เหี้ย
โอ้เพื่อนแล้วมันจะแล้วมันจะกระโดดไปทำไมวะเพื่อนน่ะกูงงไอ้สัตว์เอ้ย โอ้เพื่อนเพื่อนช่วยข้างล่างหน่อยข้างล่าง
ดูเพื่อนโดดไปกัน เพื่อนกูโดดไปแล้วไอ้เอ้ย
แล้วเพื่อนเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอุดอุดใกล้หมดแล้วอุดใกล้หมดแล้ว
กูไปเพื่อนกูกูตักน้ำอยู่
สวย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 
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเราไปไปถอนสมอปะวะมีสมอให้ถอนไหม
ไม่รู้อ่ะ
วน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 
หันเลยนุหันเลย
วนกลับไปหานะหืม
ไอ้ไกด์ เหลือกี่ลูกแล้ว
เหลือไม่เยอะแล้วมันมาอีกแล้วเฮ้ย
ไหนไหนไหนอยู่ไหนวะ
เฮ้ยไม่ถึงไอ้เหี้ยไม่โดน
กูพอปาระเบิดกูพอปาระเบิด
โอ้มันยิงมาแล้วเอ้ยโดนว่าไม่โดน
กูพอปาระเบิด
อุ้ย
เอ้าทำไมทำไมกูกดเต้นน่ะทำไมทำไมกูกดเต้นน่ะ
ไอ้เหี้ยกระสุนคำสาปกระสุนคำสาป
ไอ
ไอ้สัส
เออไอ้ดูเรือเรือพังเรือพัง
เฮ้ย คนเอ้าปืนกูไปไหนวะ
ไอ้ยาดูเรือพัง
ปืนกูหายไอ้เหี้ยไอ้เจมไปคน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 ไอ้เหี้ยคนแม่งอยู่บนเรือ
ดู เสาหัก เสาหัก แป๊บนึงแป๊บนึงกูจะตายกูจะตาย
มันยิงเราไอ้เหี้ย ปืนกูไปไหนไอ้เหี้ย
อาหารกูหมดไอ้เหี้ย
เกม กูมาสกอร์เมาส์หาแบบอื่นไม่เจอไอ้เหี้ยไม่เลื่อนปืนให้กูอ่ะ
เหมือนกันเหมือนกันกูก็เป็น
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ เอ็นพีซี
เอาเหี้ยมาละ
เหรอวะ
เอา
เอาเฮียนูก็ตก เฮ้ยเออคนว่ะ มันกระโดดได้ไอ้เหี้ยคน
เอาไอ้เหี้ยมันมาจากไหนยักหนาวะไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ยกูหงิดแหละไอ้สัส
ไงวะ
เออมันมาไงมันมาไงก่อนไอ้เหี้ยแม่ง
กูตายเหี้ย แล้วมันว้ามาไงอ่ะ
เออมันเกิดมามาหาเราเลยเว้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยโดนแฮกแบบ โดนโดนแฮกแบบไอ้เหี้ยโดนแฮก
แฮกปะเนี่ย
โอ้ยแฮกแบบเกินมึงเหี้ยอะไรเนี่ยว้ามาเฉยเลยมันมีด้วยอย่างเงี้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะ
อืม
กูเจอแล้วโอ้โหใช่ใช่มันเอามันจะเอาเรือเราเนี่ย กูตายกันนุ
ไอ้เหี้ย
มันไม่เอาอ่ะไม่มันไม่เอาเรือเราเรือเราจะจมแล้วนะกูไปอุดเรือไม่ทันแม่งฟันกู สัตว์เอ้ยเล่นอย่างนี้ใครจะไหววะ
เพื่อนไม่รอดคนหนึ่ง
ได้ปะตายปะ
เฮ้ยกูโดนอะไรวะ
เพื่อนแม่งนิ่งเลยอ่ะเพื่อนเพื่อนเราเอ้ย
ลงหนึ่งลงหนึ่ง ลงหมดลงหมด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 
เออเออเน่เน่
เฮ้ยไอ้เจม
เจอแล้วไอ้เฮียอยู่ มาแล้วนุกมาแล้วเฮ้ยมันต้องไปมันต้องไปลาดตรงไหนวะไฟถึงจะดับข้างหน้าข้างหน้าเรือแม่งไม่ยอมดับว่ะ
เฮียมันโดน
เฮ้ย
ไฟอิทาจิปะวะ
<laughs> เฮ้ย
ดับแล้วดับแล้ว
เฮ้ยเออเฮียดับสักทีเว้ย
เจ้
ไปไหนอะไปไหนเดียนุเดี๋ยวกู
ย
mark ก่อน
กลับไปเล่นแม่ง
ไปจุดไปจุดเริ่มต้นก่อน ไปจุดขายจุดจุดจุดที่กู mark ไว้
เฮ้ย
เออข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
มึงเลี้ยว
ข้างหน้าถูกแล้ว
จะเลี้ยวเลี้ยวขวาเต็มกำลังแล้วก็ไปเอาคืนพวกแม่ง
ฮะ เอ้าเฮ้ยแต่เราไม่มีไม้ซ่อมเรือแล้วนะ
เอาไงอะจะไปปะล่ะ
เพื่อน จมนะเราจมไม่ดิ เดี๋ยวเดี๋ยวกูหันไปเรือ
เฮ้ยเราไปนี่กันวะไอ้นี่มันนิ่งไปแล้วอะ
ไปเรือแม่ง
ไอ้สีฟ้า
อะไรนิ่ง
เราเรา
อะไรวะ ไปดูดิไปดูดิเออไปขโมยไปขโมยของ
เลี้ยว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 ซ้ายเลี้ยวซ้าย ไอ้เลี้ยวขวาดิ